ค่ะ คุณพี่ขา ใจน้องตัวแสบ วิ่งไปตอนไหน ตอนเด็กน่ารักตอนโตไม่ทำไม่ทำที่ยอมเพราะไรถึงใจ ที่ นี่ตาบอดไง มองไม่เห็นหรือไงน้องพี่ ตอนนี้ช่วยบอกเลยทีตอนนี้พี่อยู่ไหน ยายน้องตัวแสบ แล้วอยู่ไหน ตอนนี้ไม่เห็นตอนหน้าไม่หายถ้าอยู่ไหนน่าช่วยที เทวดาเทวดาช่วยบอกหน่อยสิ ว่าน้องเราอยู่ไหน ยายน้องตัวแสบพูดเลยตอนนี้ ว่าน้องมีอะไรดี ช่วยบอกทีได้ไหม น้อง อีตัวแสบอยู่ตรงนี้นะ เจอยาบอกนี้เธอมองสิถึงลองตั้งใจ ถึงรองก็รองตอนไหนเธอบอกไปบ๊ายบายจ้ะพี่ แล้วก็บ๊ายบายกันจริงนะนี่เป็นเพลงชื่อเพลงยีน้องตัวแสบ อย่าลืมดูแล้วกันมี10 ตอนนะ